สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมเคยทำคลิปนะครับ เล่นเกมนะครับ ก็คือเกมนี้ ก็คือเกมนี้นะครับ ตอนนี้ ผมมีอยู่3,500,000 แต้มนะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำ วิธีการแลกเงินนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อันเนี้ยผมไม่ได้ลงทุนเลยนะครับสักบาทนะ ผมเล่นไปเล่นไปแล้วก็ได้แต้มมา3,500,000นะครับ ทีนี้ผมจะแลกเงินนะครับ การแลกก็คือ1ล้านแต้มเนี่ยนะครับ เราจะแลกเงินได้100 บาทนะครับ อาจจะมีเสียงพวกไก่เสียงอะไรขันนะครับ เข้ามาในคลิปด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแลกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูในเกมนะครับว่า ตอนนี้เรามีอยู่3,500,000 แต้มนะครับ ผมจะแลก3ล้านก็คือ300 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีกันครับ ทีนี้ วิธีการแลกนะครับ เราจะมาที่ LINE นะครับ แล้วก็ไป ติดต่อคนที่เขารับแลกก็คือ คนนี้นะครับ นี่ โรยัล999999เนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้คือประวัติในการแลกของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า นี่นะครับ ผมจะก๊อปอันนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าผมจะขาย3ล้านนะครับ 3M นะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวรอเขาตอบมาสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะตอบมานะครับ เขาจะยืนยันเลขที่บัญชีของเรามานะครับอันนี้เขาอ่านเรียบร้อยนะครับ นี่ไหมครับ เขาก็จะ ยืนยันเลขที่บัญชีมานะครับ ผมก็จะตอบครับนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกลับ ไปที่ เกมนะครับ เพื่อที่จะ ส่งชิปให้เขานะครับ ก็กดมาที่ ส่งชิปตรงนี้นะครับกดไปเลย นะครับ ทีนี้วิธีการส่งชิปนะครับ วิธีการส่งชิปนะครับ ก็คือ เราจะส่งชิปให้คนนี้นะครับนี่ Royal Bank นะครับ ก็คือ96ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเรากดไปที่กล่องของขวัญนะครับ รูปกล่องของขวัญตรงนี้นะครับกดไปนะครับ เราก็จะใส่จำนวน3ล้านนะครับ3ล้านนะครับ กดดัน กด ตกลงนะครับ เพื่อที่จะรับ OTP นะครับ กดตกลงตรงนี้นะครับ กดปั๊บ นี่ เขาก็จะส่งรหัส OTP มาที่เบอร์มือถือของเรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้เขาบอกว่า กดรับรหัสส่งรหัสล้มเหลวนะครับเดี๋ยวเราส่งใหม่นะครับไม่เป็นไร รหัสเขาก็จะมาให้เราแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ548352นะครับ เราก็จะกลับไปที่แอปเกมนะครับ อันนี้ก็ใส่548352กดตกลง เห็นไหมครับเขาจะบอกว่าส่งเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ กลับไปที่ LINE นะครับกลับไปที่ LINE แล้วก็บอกว่า ส่งเรียบร้อยครับ ทีนี้รออีกสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็จะ ทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้เรานะครับเดี๋ยวมันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือยอดที่เราส่ง3ล้านคะแนนนะครับ ทีนี้เขาก็จะส่ง ตัว สลิปการโอนเงินเข้าบัญชีให้เรามา ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มีเสียงไก่ขันนะครับ ทำไมไก่มันขันตอนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บ่ายสอง ตอนนี้เวลาบ่ายโมง54 นาทีก็เกือบบ่ายสองแล้ว เห็นไหมครับ ก็มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าเนี่ยการแจ้งเตือนของ KBank นะครับกดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ คือยอดที่เขาโอนเงินมาให้เราวันนี้นะครับเวลาบ่ายโมงตรงนี้นะครับ54 นาทีวันที่10 เมษายนนะครับจำนวนเงิน300 บาทนี่เป็นไงครับผมเป็นไงครับ นะครับจากการเล่นเกมนะครับนี่ จากการเล่นเกมเรียบร้อยครับ คะแนนของเราก็จะถูกหักไป3 ล้านบวกกับ ค่าธรรมเนียม 100,000 กว่าบาท100,000 กว่าคะแนนนะครับนี่ ก็จะโดนหักไปทีนี้คะแนนของเราก็จะเหลือ 370,000 เนี่ยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแลกเงินสำหรับใครที่เล่นแล้วมีคะแนนสะสมครบ1 ล้านนะครับหรือ1 ล้านขึ้นไปนะครับ เวลาจะแลกก็ต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับเนี่ยนะครับ โอเคแล้วก็เกมนี้ก็มี แอปให้เล่นมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็มีการแจก คะแนนฟรีๆนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับการ สมัครหรือว่า ลิงก์ดาวน์โหลดแอปเกมไว้ให้ข้างล่าง ใต้คลิปนี้นะครับ ในคำอธิบายคลิปนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปดาวน์โหลดเล่นดู แล้วก็ หรือว่าสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกด ดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ ก็แลกไม่ยากนะครับแลกง่ายๆนิดเดียวนะครับ ตามที่ผมทำให้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ